เกมส์รัก จอมอสูร บทที่18 เจ็บแล้วไม่จำ เช้าวันถัดมาโยธกามาทำงานด้วยหน้าตาที่แจ่มใส เพราะเมื่อคืนกลับถึงบ้าน เธอก็หลับตลอดยันเช้า วันนี้ที่หน้าฟรอนต์ค่อนข้างวุ่นวาย โยธกาจึงไปช่วยที่แคชเชียร์ทำงานเนื่องจากลูกค้านักธุรกิจชาวรัสเซียที่พาบรรดาลูกน้องในบริษัทมาพักร้อนทั้งหมด เวลาเที่ยวจึงต้องเช็คอิน จนทำให้หน้าฟรอนต์วุ่นวายแต่เช้า ประตูห้องทำงานถูกเปิดออกหลังจากที่สิ้นเสียงเคาะ เผยให้เห็นร่างท้วมของสุภวิทย์ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่วิทย์ โยธกาผละสายตาที่จ้องคอมพิวเตอร์ไปที่ร่างท้วมของผู้มาเยือน เป็นยังไงบ้างครับน้องโย เมื่อวานนี้หยุดงาน วันนี้โอเคใช่ไหม สุภวิทย์ถามอาการของหญิงสาว โอเคสิคะ แค่เมานิดหน่อยตื่นมาก็หายแล้ว หล่อนส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ว่าแต่พี่วิทย์เถอะไปต่อที่ไหนหรือเปล่าคะ หรือกลับบ้านเลย ครับ ไม่ได้ไปต่อ พี่กลับบ้านเลย ที่จริงแล้ว เขากับคุณน้องมินนี่ พากันไปจบที่เตียงหลังจากคืนนั้น เพราะทำอย่างไรเจ้าหล่อนก็ดูท่าทีว่าไม่ยอมปล่อยสุภวิทย์ไปง่ายๆ หากจะปฏิเสธหล่อนจะทำให้ปัญหายิ่งบานปลาย เที่ยงนี้โยมีนัดหรือยัง ไปทานข้าวกับพี่นะ ไม่มีนัดที่ไหนหรอกค่ะ ก็มีแต่พี่วิทย์เนี่ยแหละเลี้ยงข้าวตลอดเลย ขอบคุณนะคะ งั้นตอนเที่ยงเจอกันนะ อยากกินอะไร คิดไว้เลยนะ มื้อนี้พี่จ่ายเอง เขายืดอกพูดอย่างภาคภูมิใจ ค่ะ แต่ตอนนี้โยขอเคลียร์งานที่ค้างไว้ก่อนนะคะ เมื่อวานเกเรไปหน่อย วันนี้เลยวุ่นนิดนึง จะได้เสร็จทันเที่ยง โยธกาพูดขึ้น แต่สายตายังจับจ้องที่คอมพิวเตอร์ นิ้วเรียวพิมพ์อย่างคล่องแคล่ว งั้นพี่ไม่กวนแล้วนะ ตอนเที่ยงเจอกัน ร่างท้วมปิดประตูห้องทำงานของหญิงสาว แล้วเดินออกมาอย่างสบายใจ เวลา 11:50 โยธกากับสุภวิทย์กำลังลงลิฟต์ไปยังชั้นล่างของโรงแรม ประตูลิฟต์เปิดออกเผยให้เห็นหญิงสาวสวยนามว่ามินนี่ ยืนกอดอกหน้าตาเหมือนหมีกินผึ้ง นี่แน่พี่วิทย์ ทำไมไม่รับสายมิน ไลน์ก็ไม่อ่าน ยังไม่ทันได้พูดอะไร มือน้อยๆของเจ้าหล่อนก็บรรเลงฟ้อนกำปั้นใส่สุภวิทย์ไม่ยั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันคะน้องมิน เราคุยกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอ ว่าวันพุธพี่จะรับไปกินข้าว สุภวิทย์ใช้มือหนากุมข้อมือน้อยที่ทำร้ายร่างกายของเขาเอาไว้ พี่ก็เลยเอาเวลาว่างไปควงแม่นี่ใช่ไหมคะ คนตัวเล็กที่กำลังอาละวาดชี้มาทางโยธกาที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ เสียงที่ดังเอะอะโวยวายเป็นที่สนใจของพนักงานและแขกที่เดินผ่านไปมา และรวมไปถึงเตชินที่บังเอิญได้ยินด้วย ภาพที่เขาเห็นคือเลขาหนุ่มกำลังฉุดกระชากแขนของมินนี่ลูกคุณหนูไฮโซเอาแต่ใจที่พยายามโวยวายเลขาของเขาไม่รับสายของเธอมีอะไรกันเหรอโยเตชินเดินเข้ามาถามโยธกาที่กำลังเดินเลี่ยงไปอีกทาง โยกับพี่วิทย์กำลังไปทานมื้อเที่ยงกันนะคะแต่พอดีเจอคุณผู้หญิงคนนั้นก่อนโยไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีอะไร โยธกาปลายตาไปมองทั้งสองที่ยืนถกเถียงกันห่างออกไป โยกำลังจะไปทานมื้อเที่ยงเหรอไปสิผมกำลังหิวพอดีเลย เตชินเอ่ยเชิญชวน คือ โยธกาอึกอัก ทำไมเลยโยลังเลอะไรหรอเตชินขยับเข้าใกล้ร่างเล็กอีกหนึ่งก้าว คุณลังเลที่จะไปกับผมแต่ไม่ลังเลที่จะไปกับไอ้วิทย์ คุณกับหมอนั่นมีอะไรลึกซึ้งกันอย่างนั้นหรอคิ้วหนาขมวดเข้าหากันใบหน้าสวยของโยธกาเริ่มมีเหงื่อผุดออกมามานี่เลยมือหนาคว้าแขนของหญิงสาวที่ยืนอ้ำอึ้งให้เดินตามมาโดยไม่แคร์สายตาพนักงานที่มองมายังทั้งคู่ที่กำลังพาเดินไปกันที่รถหรูของเตชินทำไมเขาต้องรู้สึกหงุดหงิดด้วยล่ะที่คนตัวเล็กทำท่าเหมือนห่างเหินใส่เขาขนาดนี้ทำไมไปกินข้าวกับผมมันทำให้คุณลำบากใจขนาดนั้นเลยเหรอเตชินพูดขึ้นทันทีที่ประตูรถปิด คือโยหญิงสาวไม่รู้จะให้เหตุผลอะไรกับเขาเพราะเวลาที่อยู่กับเขาคือเวลาที่อึดอัดคล้ายกับว่าอะไรมาปิดกั้นทางเดินหายใจของเธอยังไม่ทันได้ฟังคำตอบเท้าก็เหยียบคันเร่งรถหรูแล่นออกจากที่จอดรถอย่างรวดเร็วนี่คุณขับระวังหน่อยสิขับแบบนี้ถ้าไปชนคนอื่นเขาจะเดือดร้อนโยธกาเหวใส่ทันที พูดได้แล้วเหรอคุณตอบผมมาเดี๋ยวนี้ว่าคุณกับไอ้วิทย์ไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว แล้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมว่าฉันกับพี่วิทย์ไปถึงไหนกันแล้วโยธกายั่วโมโหกลับ ทำให้เขาบันดาลโทสะขึ้นไปอีกเท้าเหยียบคันเร่งให้รถหรูเล่นแล้วกว่าเดิมพร้อมกับแซงรถคันอื่นๆที่อยู่ข้างหน้าอย่างหวาดเสียวนี่คุณจอดเดี๋ยวนี้นะฉันจะลงมือน้อยพยายามเปิดประตูที่ล็อกโดยคนที่กำลังขับรถด้วยความประมาทเดี๋ยวได้ลงแน่รออีกแค่แป๊บเดียวโยธกากรามหนาถูกขบเข้าหากันจนนูนเป็นสันเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากไรฟันทำเอาโยธกาถึงกับสะดุ้งเฮือกเขาคิดจะทำอะไรกันแน่นี่คุณจะทำอะไรจอดเดี๋ยวนี้ฉันจะลงกำปั้นน้อยๆเริ่มทุบไปที่ไหล่กว้างแต่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านคนตัวโตที่กำลังเดือดดาลเลยสักนิด รถหรูแล่นเข้ามาจอดในโรงแรมม่านรูดมีบริกรเข้ามาปิดม่านทันทีที่รถเข้ามาจอดหน้าห้องที่ยังว่างเตชินรีบสาวเท้าลงมาจากรถใช้นิ้วโป้งกดล็อกรีโมทเพื่อไม่ให้โยธกาโวยวายที่อยู่ในรถวิ่งพรวดออกมา เขายื่นพันธบัตรสีขาวสองใบให้บริกรที่มาปิดม่านให้เขา ที่เหลือน้องเก็บไว้เลยนะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องเข้ามานะ แฟนพี่เขาเมามาก แล้วเรากำลังทะเลาะกัน บริกรหนุ่มก้มศีรษะเล็กน้อย ก่อนจะรับเงินจากเขา จากนั้นเขาเดินมายังที่ประตูรถฝั่งที่โยธกากำลังทุบตีรถสุดหวงของเขา ปากก็พลางโวยวายไปด้วย เมื่อประตูรถเปิดออก โยธกาที่รีบลง จากรถก็ถูกพันธนาการด้วยอ้อมแขนแกร่งของเตชิน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ โยธกาพยายามดิ้น แต่มันก็ไม่เป็นผล แขนแกร่งที่โอบจากด้านหลัง อุ้มร่างเธอให้ลอยเหนือพื้น ใช้มืออีกมือหนึ่งหมุนลูกบิดประตูห้อง เตชินใช้เท้าเขี่ยประตูให้ปิดพร้อมกับอีกมือหนึ่งล็อกประตู เขาจับร่างบางชิดกำแพง ริมฝีปากหนาประกบริมฝีปากทันที คล้ายกับว่าเขาโหยหาที่จะทำมันมานาน โยธกาอู้อี้ในลำคอก็เปลี่ยนเป็นเคลิบเคลิ้มกับรสจูบอันเร่าร้อนของเขา เมื่อโยธกาดูทำท่าว่าจะสงบลง เขาก็ดันตัวออกจากเธอ โดยที่มือทั้งสองข้างกุมอยู่ที่หัวไหล่ของโยธกา ทีนี้เลิกโวยวายได้หรือยัง คุณต้องการอะไร ฉันไม่มีอะไรจะให้คุณแล้ว เสียงสั่นคลอนด้วยน้ำตาที่กำลังจะเอ่อออกมา ทำให้คนป่าเถื่อนถึงกับสะดุด นี่เขาแพ้ให้กับน้ำตาของเธอหรอ เขาหลบสายตาอ้อนวอนนั้น พยายามจะไม่สงสารคนที่ยั่วโมโหเขา ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะสบตาคู่สวยของเธอ คุณกับไอ้วิทย์ไปถึงไหนกันแล้ว มันเป็นคำถามที่เขาต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ ฉันเจ็บ ปล่อยนะ ยิ่งคำพูดที่ออกมาไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการ มือทั้งสองก็ยิ่งบีบแน่นขึ้น คล้ายกับว่าเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ยิ่งคิด เขาก็ยิ่งโกรธ หากว่าโยธกากับเลขาหนุ่มของเขาไปถึงขั้นขึ้นเตียงกันแล้ว แค่คิดก็อยากจะบีบร่างเล็กให้ตายคามือ เขาเหวี่ยงโยธกาลงไปที่เตียงนุ่มแล้วคล่อมร่างเล็กทันที มือหนาจับมือบางทาบไว้ข้างลำตัว จมูกร้ายไซ้ไปที่ซอกคอขาว ยอมรับเถอะโย คุณเป็นของผม และอย่าได้เสนอหน้าไปกินข้าวกับไอ้ผู้ชายหน้าไหนทั้งนั้น พูดจบ มือร้ายก็ฉีกเสื้อเชิ้ตสีขาวจนกระดุมกระจัดกระจาย เผยให้เห็นหน้าอกนวลที่มีบราสีดำปกปิดอยู่ ฉันไม่ใช่ของเล่นของคุณ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ กำปั้นเล็กๆ ทุบรัวไปที่อกแกร่ง เก็บแรงทุบตีผมไว้เล่นบทเลิฟซีนกับผมดีกว่าโยธกา มือสองข้างจัดการถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกอย่างรวดเร็ว โยธกาได้โอกาสถอยหนี แต่ก็ยังช้ากว่าเขาที่ดึงข้อเท้าเธอให้มาอยู่ที่กลางเตียงกว้างเช่นเดิม เขาถอดกางเกงขาสั้นเอวสูงของคนตัวเล็กออก เผยให้เห็นสะโพกและกลางเนื้อสาวที่อุ้มออกมานอกแพนตี้ตัวจิ๋วสีดำ เขาใช้มือปลดตะขอบราเซียออกอย่างชำนิชำนาญ หน้าอกที่มีเม็ดทับทิมสีแดงชูชัน ปากหนาไม่รีรอที่จะมา ก้มลงมาชิมรสชาติของมันในทันที เขาซุกไซก้อนเนื้อนั้นอย่างเอาแต่ใจ ปากร้ายดูดสองเต้าสลับกันไปมา ทำให้เธอสะท้านด้วยความวาบหวาม เขาใช้จังหวะที่เธอเสียวซ่าน ค่อยๆถอดแพนตี้ตัวจิ๋วออกโดยที่เธอไม่รู้ตัว ลิ้นร้ายย้ายตำแหน่งมาที่กลางกายสาวที่ปิดสนิท มีขนบางๆปกคลุม ใช้ลิ้นหนาลัวไปที่ปุ่มเสียว สะโพกแอ่นรับแอ่นสู้ลิ้นร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นความเสียวซ่านที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน เขาพึงพอใจที่เธอบิดแอ่นกายไปมา นิ้วของคนป่าเถื่อนเข้ามาอยู่ในโพรงน้ำผึ้งหวานที่แฉะไปด้วยน้ำผึ้ง เพียงแค่นิ้วเดียวก็คับนิ้วแทบจะขยับไม่ได้ ถึงเธอจะผ่านสมรภูมิรักกับเขามาแล้ว แต่ช่องแคบภายในเนื้อสาวยังคงแน่นคับอยู่ เขาเร่งจังหวะนิ้วร้ายเข้าออก มองดูร่างเล็กที่ดิ้นสะท้าน คลางระบายความซ่านออกมา ทำให้เขายิ่งมีอารมณ์มากขึ้น ไม่นานนัก เธอก็ไปถึงดินแดนที่เธอไม่เคยได้ไปมาก่อน โยธกานอนหายใจหอบภายใต้ร่างแกร่งของเตชิน เขาช้อนขานวลขึ้นมาไว้บนขาแกร่ง ค่อยๆดันแท่งรักเขาเข้าไปยังกลางเนื้อสาวที่คับแน่น เจ็บ ออกไป โยเจ็บ ร่างเล็กพยายามถอยหนี แต่ก็ถูกอกแกร่งทับเอาไว้ ทนอีกหน่อยนะโย อีกแป๊บก็ไม่เจ็บแล้ว เขาก้มลงมากระซิบที่ข้างหูของเธอ เมื่อครั้งแรกที่เธอถูกคนป่าเถื่อนยัดเยียดราคีให้ เธอนั้นสติไม่เต็มร้อย เพราะความเมา ความเจ็บปวดจึงเลือนลาง แต่ครั้งนี้เธอมีสติครบถ้วน ถึงจะเคยถูกล่วงล้ำมาแล้ว แต่ครั้งนี้ก็เจ็บปวดไม่แพ้ครั้งก่อน น้ำตาที่ออกมาละอาบสองข้างขมับ คนที่อยู่บนตัวเธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นหรือ เขาเอาแต่ตักตวงความสุขจากตัวเธอ โดยไม่ได้ถามถึงความสมัครใจเลยแม้แต่น้อย ร่างบางภายใต้ร่างแกร่งกัดฟันสู้กับความเจ็บปวด โดยที่คนตัวใหญ่ตักตวงความสุขจากเธอ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เตชินครางในลำคอด้วยความพึงพอใจ ปากร้ายประกบปากบางที่แดงเจ๋อเพราะแรงบดขยี้ เขาเร่งสะโพกเร็วขึ้น โพรงภายในเนื้อสาวเร่งการตอดรัด บ่งบอกให้เขารู้ว่าเธอถึงฝั่งฝันอีกครั้ง แล้วเขาก็กระตุกลาวาอุ่นทะลักเข้าโพรงน้ำผึ้งที่มีสีแดงจางๆไหลซึมออกมา มือน้อยกำผ้าห่มแน่น เธอเกลียดตัวเองที่ตกเป็นเบี้ยล่างให้เขา เกลียดตัวเองที่เผลอปล่อยให้ความรู้สึก เดินทางไกลมาขนาดนี้ เกลียดตัวเองที่เคลิบเคลิ้มไปกับ การลุกล้ำที่ป่าเถื่อนของเขา และเธอเกลียดเขาที่จ้องจะเอาเปรียบเธอ โยธกาค่อยๆเดินเข้าห้องน้ำเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกที่คนป่าเถื่อนทำเละเทะไม่มีชิ้นดี รถหรูแล่นมาจอดที่บ้านพักหลังเล็กของโยธกา เธอรีบลงจากรถโดยไม่หันกลับไปมองคนป่าเถื่อนที่กำลังจะเอ่ยปากพูดอะไรสักอย่าง เมื่อเข้าบ้านมา เธอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและจัดแจงผมบลอนด์ที่ยุ่งเหยิงให้เป็นระเบียบ แต่งเติมเครื่องสำอางเล็กน้อย และกลับเข้าไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในห้องทำงานของผู้บริหารโรงแรม เตชินและสุภวิทย์นั่งก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเคร่งเครียด เพราะจะต้องเตรียมตัวไปดูแปลนที่โรงแรมเดอะแกรนด์ปิกัสโซ่ภูเก็ตในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า โดยมีน้องมินนี่ นั่งไม่ไกลจากหนุ่มตี๋นักรักอยู่ไม่ห่าง ดูท่าแล้ว คนนี้เพื่อนรักของเขาคงจะชิ่งยาก เพราะพ่อเป็นถึงรัฐมนตรี และยิ่งมานั่งเฝ้าเขาแบบนี้แล้ว เขาจะไปทำคะแนนกับโยธกาได้อย่างไรเล่า คิดแล้วสุภวิทย์ก็อดส่ายหัวไม่ได้ สร้างความอึดอัดให้เขาไม่เบา